จ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศทุ่งนาคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ได้ตำกุ้งสดมิดสะตอบวบจ้ะพี่น้องจ๋า กับแกงหน่อไม้นะคะ เบ้ย หลายบ่ค่ะ สวัสดีจ้า มาพ้ออังคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ในช่องพากินกับอังจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยามเที่ยงๆ บ่ายๆ บ่ายโมง พามากินแกงหน่อไม้แล้วก็เห็ดรวมจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ตำ อันนี้ก็ตำเองนะคะ ตำกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ สดร้อนๆ แซ่บ อันนี้ข้าวเหนียว มาจ้ะพี่น้องจ๋า ขออันนี้ก่อน คำใหญ่ๆ ก่อน ส้มตำค่ะพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่ง ครับ แกงหน่อไม้เห็ดรวมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้ ข้าวเหนียว แซ่บค่ะ เห็ดหูหนู เดี๋ยวจะเอาให้อันเจ้าที่เพิ่นก่อนค่ะ อ่ะ เด้อจ้ะ อีปู่อีย่า ปั้นบ่ได้ก็เหี่ยโลด แซ่บ กุ้งสด ครับ เสียงแฮงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ปู่อีพ่อลาวสูบน้ำใส่ข้าว เรื่องความสุขเนาะ ค่ะ ชะอมไร้หนาม ผู้ใดมักเมนูนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์จ้ะ หูหนู แซ่บ จะนายแมงวันแต่ละมื้อ อาสุด ครับ ครับ ลูกโดดจ้ะค่ะ ลูกโดดขึ้นคอ มื้อวานบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ลงคลิปเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ รถก็ฮ้าง ประตูหน้าบ้านก็แตก บ้านเลขที่อัง 224 จ้ะพี่น้องจ๋า ทะเบียนรถ 8080 ครับ แซ่บคัก มาเบิ่ง ตำกุ้งสด สะออนเม็ดสะตอ
บ่ได้ไป ไปซักผ้าอยู่
ครับ มีแห้งเงาๆ อันนี้ก็มีเห็ดเข็ม ใส่ใบผักอีตู่กับผักขา หอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮง มันแบบ จะเป็นแจ้งแน่บ่แจ้งแน่พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ แดดบ่คะ มีหลายคอมเมนต์จ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องบอกว่า กินไม่หมด เทเยอะแยะกินไม่หมด เสียดายของเอาไปทิ้ง อังบ่ได้เอาถิ่มจ้ะพี่น้องจ๋า มีน้อง มีลูก มีหลาน มีครอบครัว เขาเจ้าก็บ่ได้รังเกียจจ้ะพี่น้องจ๋า กินนำกันคือเก่า เหมือนคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้เอาถิ่มเด้อ อยากบอกซื่อๆ ล่ะวะ บ่ได้เอาถิ่มจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มีลูก มีหลาน มีน้อง มีครอบครัว เขาก็กินคือเก่า เขาก็บ่ได้ว่าหยัง ครับ เหงื่อออก มันเป็นเมนูบ้านๆ เฮา อังคิดอยากตื่นมาเช้าก็เลยขี่รถไปตลาดเลย แล้วก็ฟ้าวเฮ็ด แล้วก็ฟ้าวถ่าย มื้อวานบ่ได้ถ่าย มื้อวานยากหลายแนวจ้ะพี่น้องจ้ะ แดดบด เอาเห็ดจ้ะ เอาบ่เข้า มีแฮงยาวๆ ตำบักหุ่งก็เผ็ด แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน แต่ว่าแซ่บนะ ผักขา แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ด แต่ว่าแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า แล้วขอกินน้ำ อังก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปของอังเนาะ อันใดอังเฮ็ดบ่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็พยายามปรับเจ้าของเรื่อยๆ ฝากพี่น้องให้กำลังใจอังต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้ะ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของอังลงคลิปจ้ะ เผ็ด คลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ